เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมคะในโลกโซเชียลแพลตฟอร์ม Twitter เกิดเหตุปั่นป่วนขึ้นมาพอสมควรเลยค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าผู้ใช้ Twitter หลายคนไม่สามารถที่จะใช้งาน Twitter ของตนเองได้จนเกิดเป็นแฮชแท็กที่ว่าทวิตล่มขึ้นมานะคะหลายๆคนก็บ่นกันว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยทำไม Twitter เนี่ยล่มบ่อยจังเลยนะคะตั้งแต่เปลี่ยนเจ้าของจากแจ็คดอร์ซี่ขึ้นมาเนี่ยมาเป็นอีลอน มัสก์ดูเหมือน Twitter มีปัญหาบ่อยมากเหลือเกินค่ะโดยล่าสุดคุณผู้ชมอีลอน มัสก์เขาก็ทวิตว่าอ๋อที่เป็นอยู่เนี่ยไม่ได้เกิดจากว่าทวิตล่มนะทวิตฉันไม่ได้ล่มแต่เป็นเพราะว่าทาง Twitter เนี่ยจำกัดการใช้งานของผู้ใช้ต่างหากนะคะคุณผู้ชมโดย Account ที่มีเครื่องหมายถูกสีฟ้าหรือที่เรียกว่า Twitter Blue เนี่ยจะสามารถดูทวิตได้ 6,000 ทวิตต่อวันซึ่งตอนนี้ปรับเป็น 10,000 ทวิตต่อวันแล้วนะคะซึ่ง Twitter Blue เนี่ยต้องเสียเงินนะคะคุณผู้ชมไม่ได้เล่นฟรีเหมือนกับแต่ก่อนนะคะโดยมีฟีเจอร์เพิ่มเติมอย่างเช่นการทวิตได้ยาวขึ้น 4,000 ตัวอักษรนะคะแก้ไขทวิตได้ 5 ครั้งโดยจะสังเกตได้ว่าเหล่านักการเมืองหรือว่าสื่อมวลชนหลายๆ Account เนี่ยก็นิยมที่จะสมัคร Twitter Blue กันนะคะโดยเสียเงินเดือนละ275 บาทต่อเดือนนะคะแล้วก็ 2,900 บาทต่อปีอันนี้เป็นราคาที่สมัครผ่านเว็บนะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าสมัครผ่าน iOS จะแพงกว่าค่ะโดยอยู่ที่380 บาทต่อเดือนแล้วก็ 4,000 บาทต่อปีส่วน Account ที่ไม่ได้เสียเงินเนี่ยจะดูทวิตได้แค่ 1,000 ทวิตต่อวันเท่านั้นนะคะแล้วก็ Account ที่สมัครใหม่เอี่ยมเลยเนี่ยคุณผู้ชมจะดูได้แค่500 ทวิตต่อวันเท่านั้นเองซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมก็ทำเอาคนที่ต้องใช้ Twitter เป็นที่สื่อสารนะคะแล้วก็ในเรื่องของธุรกิจและโฆษณาต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมได้รับผลกระทบกันเป็นแถวเลยนะคะโดยเฉพาะคนที่เขาเปิดทวิตมาเพื่อขายของเนี่ยจะติดต่อสื่อสารกับลูกค้าก็ลำบากค่ะคุณผู้ชมรับไปเต็มๆเลยกับกรณีนี้นะคะเพราะนอกจาก Twitter จะจำกัดจำนวนทวิตที่สามารถเข้าถึงได้แล้วเนี่ยในเรื่องของการส่งข้อความอย่าง DM เนี่ยก็มีการจำกัดด้วยนะคะโดยผู้ใช้ทั่วไปสามารถส่งข้อความได้แค่30 ข้อความเท่านั้นเองนะคะและนอกจากนี้ Twitter ยังได้เปลี่ยนแปลงกฎสำคัญบางอย่างนั่นก็คือการแสดงทวิตบนเว็บไซต์อันนี้ก็ไม่แสดงด้วยนะคะซึ่งถ้าคุณจะเรียกดูทวิตนั้นทางเว็บไซต์อย่าง Google โดยที่ไม่ได้ล็อกอินเนี่ยคุณก็จะดูทวิตนั้นไม่ได้นั่นเอง โดยทางมัสเนี่ยอ้างว่าสาเหตุที่ทำการจำกัดการใช้ Twitter เป็นเพราะว่า Twitter เนี่ยกำลังรับข้อมูลที่มีจำนวนมากทำให้ประสบการณ์การใช้งานของผู้ใช้เนี่ยแย่ลงนะคะ ซึ่งจากการที่มัสตัดสินใจทำแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ทำให้เหล่าสายฟรีทั้งหลายนะคะรู้สึกผิดหวังกันไปตามๆกันนะคะกับข้อจำกัดที่ขัดขวางการใช้งาน Twitter ของพวกเขานะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยไถทวิตกันทั้งวันนะคะคุณผู้ชมไม่ได้ไถกันแค่ชั่วโมง 2 ชั่วโมง แต่ไถกันทั้งวันยาวไปถึงทั้งคืนเลยด้วยซ้ำนะคะจำกัดมาแค่พันทวิตจะไปพออะไรนะคะ ยิ่งถ้าเกิดมีเหตุการณ์ดราม่าอะไรต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมที่ขึ้นเทรนด์ทวิตมาเนี่ย 1,000 ทวิตแน่นอนว่าไม่พออย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชมโดยเหตุการณ์นี้ทางด้านของแจ็คดอร์ซี่อดีต CEO ของ Twitter ก็ออกมาพูดแสดงความคิดเห็นนะคะผ่านทาง Twitter เหมือนกันค่ะ โดยดอร์ซี่บอกว่าการใช้งาน Twitter นั้นเป็นเรื่องยาก ผมเองเนี่ยไม่ต้องการให้เกิดความกดดันขึ้นกับใครทั้งนั้น ส่วนตัวผมเชื่อว่าทีมงานกำลังทำงานอย่างเต็มที่ภายใต้ข้อจำกัดที่พวกเขามีนะคะ ซึ่งก็มันเป็นเรื่องใหญ่มากและแน่นอนสิ่งที่ผู้ใช้หลายๆคนตอนนี้ค่ะผู้ชมที่กำลังมองหาเนี่ย ไม่ใช่การสมัคร Twitter Blue นะคะคุณผู้ชม แต่เป็นการย้ายถิ่นฐานใหม่นะคะจาก Twitter ไปยังโซเชียลแพลตฟอร์มอื่นๆนั่นเองนะคะ ซึ่งโซเชียลแพลตฟอร์มใหม่ที่หลายคนกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ นั่นก็คือ Blue Sky จากแจ็คดอร์ซี่นั่นเองนะคะแจ็คดอร์ซี่เราทราบกันอยู่แล้วเป็น CEO ของ Twitter นะคะ อดีต CEO ซึ่งถ้าพูดถึง Blue Sky ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการเปิดใช้อย่างเป็นทางการนะคะคุณผู้ชมเป็นสตาร์ทอัพที่ยังอยู่ในช่วงของการทดสอบ beta สำหรับผู้ที่ได้รับเชิญเท่านั้นนะคะ หน้าตาของ Blue Sky ก็ไม่ได้ต่างจาก Twitter มากมายเท่าไหร่นักนะคะคุณผู้ชมหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ ซึ่งทาง Blue Sky เขาบอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ชมหลั่งไหลเข้ามาใน Blue Sky เป็นจำนวนมากค่ะทำให้ประสิทธิภาพการใช้งานของ Blue Sky ลดลงเนื่องจากปริมาณการใช้ข้อมูลที่สูงเป็นประวัติการณ์นั่นเองนะคะ ความไม่เสถียรดังกล่าวค่ะทำให้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียหยุดการลงทะเบียนชั่วคราวในวันเสาร์เพื่อที่จะทำการแก้ไขปัญหา และกลับมาลงทะเบียนต่อในวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าช่วงหลังจากปลายเดือนเมษายนไปแล้ว เว็บไซต์ของ Blue Sky มีการ แจกจ่ายคำเชิญนะคะ และตอนนี้มีผู้ใช้มากกว่า 50,000 รายด้วยกัน นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีผู้ที่ร้องขอลงทะเบียนเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ทาง Blue Sky ยังบอกอีกนะคะว่าแพลตฟอร์มนี้เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่มอบคำเชิญเพิ่มเติมให้กับผู้ใช้บางรายเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ เล็งๆอยู่ว่าจะย้ายถิ่นฐานไป Blue Sky อันนี้รอก่อนนะคะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่เปิดให้เราใช้นะคะ ยังเป็นการทดสอบระบบกันอยู่นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าระบบทุกอย่างลงตัวเมื่อไหร่แล้ว เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะพร้อมที่จะย้ายไป Blue Sky อย่างแน่นอนช่วงนี้ดิฉันก็ยังใช้ Twitter อยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ได้ย้ายไปไหนนะคะ แต่ถามว่ามีแผนจะย้ายไหมอันนี้ก็สนใจจะย้ายเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมไว้เจอกันที่ Blue Sky กันแล้วกันค่ะ